วันที่ 11 ในเกม Ghost of Tsushima ผมได้ยินเรื่องของโคจิโร่เขาเป็นโรนินหมวกฟางที่กระหายเลือดจนพวกพ้องของเขาต้องการกำจัดเขาได้มีโรนินนับ10คนเข้าต่อสู้กับเขาตั้งแต่เช้ายันเย็นแต่เขาก็จัดการได้ทั้งหมดเขาได้โดนไล่ออกจากกลุ่มโรนินจนกระทั่งกลุ่มโรนินหมวกฟางเนี่ยได้ทรยศเราและไปเข้าพวกกับพวกมองโกและข่าได้มีโรนิน5คนได้รวมกลุ่มกับโคจิโร่เพื่อที่จะสังหารผมให้ได้ผมจึงได้รับคำท้าและออกเดินทางจากการโรนินทั้ง5คนและได้แวะเตะตูดพวกมองโกตามทางจนไปหานักเล่าเรื่องอีกครั้งเขาได้บอกกับเราว่าโคจิโร่เนี่ยจะรอเราอยู่ที่ถ้ำในวัดโอมิผมว่าชื่อวัดเนี่ยมันคุ้นๆนะเหมือนแอปหนึ่งนะหลังจากนั้นผมได้เดินทางไปเจอกับโคจิโร่พร้อมกับชุดเกราะของเขาที่น่าเกรงขามและห้องนอนของเขาที่เต็มไปด้วยไฟประดับประดาพร้อมที่จะเชือดผมแล้วผมได้เริ่มดวลกับโคจิโร่อยู่พักหนึ่งได้ข่าวว่าชุดเกราะของเขาเนี่ยทำให้เขาสามารถแกว่งดาบได้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเอ๊ะแล้วชวนผมมาที่ห้องนอนและจะกวัดแกว่งกันอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยอย่างนั้นเหรอแต่ในที่สุดผมก็เอาชนะเขามาได้และได้แอบขโมยชุดของเขามาใส่สมแล้วที่เป็น JinSakai ศักดิ์ศรีของ Samurai นั้นอยู่กับผมเองเนี่ยนะชุดของนายเนี่ยผมลองเอาชุดไปตีบวกโอ้ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยผมได้ออกเดินทางต่อไปหาท่านหญิงมาสโกะคนดีคนเดิมท่านหญิงกำลังหาคนชื่อโอมุระเขาเป็นคนหาอาวุธที่สังหารครอบครัวของท่านหญิงเราได้ข่าวว่าเขาจะมาที่ชายหาดอุมุกิเพื่อที่จะซื้อขายบางอย่างผมกับท่านหญิงจึงดักรออยู่ในพุ่มใกล้ๆเมื่อพระอาทิตย์ตกดินโอมุระได้เดินทางมาถึงพร้อมกับน้องชายคนหนึ่งผมได้แอบย่องตามเขาไปเรื่อยๆตามทางปีนเขาย่องผาจนเข้าไปที่หาดอุมุกิและได้พบกับท่านหญิงอีกครั้งเราได้ตามพวกโอมุระต่อไปพวกเขาเดินไปที่ชายหาดในขณะที่แอบฟังโอมุระคุยกับพวกโจรอยู่นั้นทันใดนั้นพวกโจรก็ได้สังหารโอมุระทันทีท่านหญิงได้โกรธและได้พุ่งเข้าโจมตีทันทีที่โกรธก็เพราะว่านางจะสังหารโอมุระเองนะพวกโจรมีเยอะมากแต่ฝีมือนั้นกระจอกงอกง่อยผมกับท่านหญิงได้จัดการพวกโจรป้อแป้จนหมดท่านหญิงเนี่ยได้สาบานว่าจะตามหาตัวการคนที่ทรยศตระกูลของอาดาจิต่อไป